โอเค ขอกราบสวัสดีท่านด้วยนะครับ เนี่ยโปรโมทเซิร์ฟหนึ่งนะครับเซิร์ฟนี้มันมากนะผม
โอเคโอกาสสวัสดีท่านผู้ชม
IP นะครับ play .ชีวินเอดออะไรนะ
ไม่บอกครับ
เอ้า
เดี๋ยวกูเขียนใต้ลิงก์เอง
ครับผมลืมแล้วนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ คลิปละกัน
ชื่อเซิร์ฟบ็อกคารี่นะครับ
รอเซิร์ฟ เนี่ยชื่อเซิร์ฟตามนี้เลย
ช่างแม่งครับผมไม่ได้บังเลยนะครับ
กำลังเข้านะผม
ช่างเขานะครับ
ขอให้เข้าได้เถอะ
มีคนสกินเหมือนกูเลย
เข้าได้แล้วครับผม โอเคเข้ามาไม่
ช่างมันนะครับไม่สนใจนะ
มันให้ลิเตอร์นะครับเขียนว่า เขียนแบบนี้เลยนะ
ครับนะครับ
ครับ E G เว้นวรรคแล้วก็รหัสนะ
เห็นนะที่เหลือก็กูไม่รู้สึกอะไรเลยนะ
มั่วๆนะ เดี๋ยวคุณก็กดถัดไปนะเนี่ยสมมติ ครับ R E G ปุ๊บ คุณให้กดปุ่มนี้นะตรงนี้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  น่าจะเห็นกัน
ไม่รอกูด้วย
<coughs> นะ ขอทำเถอะ <coughs> มาเปิดแล้ว ไม่เคยนะเลยนะเคยที่สองนะฮะมันกวนตีนมากนะเวลาเล่นไปเรื่อยๆนะมันใจนั่นนะ มันใจอะไรวะมันจะมืดนะครับมันทำให้เราดูยากขึ้นนะครับผม และแม่งยากจริงเนี่ย มันออกมาข้างนอกได้นี่หว่า ออกดูนะ ระหว่างรอพี่ผมนะผม เฮ้ยไม่รู้หมดละเฮ้ยงู What the fuck In my chest What the fuck นะผม อ๋อมันสร้างเองนะครับ มันก็มีคนสร้างเยอะนะครับผมเพราะมันเซิร์ฟไม่ได้ใหญ่เลยไอเซิร์ฟไม่ได้เล็กเลยนะผม เซิร์ฟไม่โคตรใหญ่เลยนะผม นี่เขาวางไม้เองนะผมเขาไม่ได้ปลูกนะครับ เขายังชินเข้ามาเถอะแล้ว มีสองแบบนะครับอ้าวมันอ้าว
เรื่องอะไร
เซิร์ฟเวอร์สตาร์ทนะ เซิร์ฟเวอร์รีนะ restart เซิร์ฟเวอร์รีนะ
สักแป๊บหนึ่งนะครับ
รอไปก่อนถ้าไม่มารอไปก่อนอ้าว
มันก็ต้องมีการ restart บ้าง
ป้องกันความแหลก เอาทำไมเซิร์ฟไม่มาเลยอ่ะ
แต่ไม่มานะครับ
ยังไม่ได้เล่นเลย ขอตัดคลิปนะผมไปตอนที่ เซิร์ฟขึ้นเลยนะครับ อ้าวเมื่อกี้เซิร์ฟเวอร์ขึ้นแล้วอะทำไมมันหายไปแล้วอะ
นี่ไง
เอาใหม่ครับผม มาแล้วครับผม เซิร์ฟเวอร์ขึ้นแล้วอ้าว ขึ้นแล้วหายไปเลย รอเลื่อน ขึ้นมานะมึง
มันกำลังทำการ restart อยู่
อ๋อมันกำลังทำการ restart อยู่นะ ก็เดี๋ยวตัดคลิปไปตอนที่มันมาเลย เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วลองกดเข้าไปดิมีอะไรไหม เข้าได้แล้วนะผมก็มีเข้าได้แล้วเข้าได้แล้วนะผม เซิร์ฟเวอร์สวยมากนะผม มี10ให้100เลยนะผม ถ้าใครมี100ให้1,000
อะไรอ่ะไม่เข้าไม่ได้อ่ะ
มันเข้าได้วะ เอาไอ้ประตูหล่อไอ้สัส กวนตีนมากเลยเฮีย
ถ้ากูเข้าก็ต้องเปลี่ยนชื่ออ่ะ
มันต้องเปลี่ยนรอไปก่อน
ไม่หรอเว้ย
นี่คือบ้านเด็ก
เวลากูเปลี่ยนชื่อปุ๊บไม่เข้าได้อ่ะ
กูนี่กูบ้านไอ้สัส
จบไหมเวลากูเปลี่ยนชื่อปุ๊บเข้าได้อ่ะ
ก็รอยวิน
มาแล้ว
สักพักมาแล้วเหรอ แล้วมีหนึ่งคนเนี่ยเข้าเลย register ยัง
ไม่มีเจอเหี้ย
มาเลยเข้าไปยัง
เข้าแล้ว
ไม่เคยรอเลย เด็กเวรนี่มันคุณตีนนะหู
มึง ดูชื่อกูดิ
ไหนวะมึง อ๋อ โอเคตามกูมา เดี๋ยวพาขึ้นสวรรค์เลย สวรรค์ชั้น7ใช่ไหม พาชั้น9เลย
มากันต่อเลยนะครับ หลังจากที่เข้าเซิร์ฟได้
มึง นานมาก
มาดูนะครับมัน restart แล้วครับ ไหนอ่ะ
วิ่งไงกำลังขึ้นไปข้างบน
ขึ้นแล้ว
ข้างบนนั่นนะ
เนี่ย ถึงแล้ว
ข้างบนสุดเลยนะ
ถึงแล้ว
ไหนวะมึง มันกระโดดเล่นอยู่เนี่ย
เลยข้างบน
ไม่เห็นกูกระโดดเล่นมันเนี่ยมันมีทาคอด้วย ตกคือมึงไปอ่ะ
ว่ากูอยู่ข้างบนสุดเลยเนี่ย
ไหนว่าไม่เห็นเลย
เงยหน้าขึ้นมาข้างบนนี่
มึงเห็นกูปะ
อ่ะเห็นใช่ไหม
มานี่ดิ
แม่
มันมีพาคอให้โดดอ่ะ ค่อย
นี่หลังมึงอ่ะ ข้างหลังมึงอ่ะ
เห็นแล้วเห็นตั้งนานแล้ว อีก49 วินาที
จะเริ่มเกม
เกมสตาร์
ตาคอนี้ของขนาดอัว เดี๋ยวอัวโชว์เทพให้ดู
เหรอมึงอากาศคุย
เดี๋ยวดูนะอันแรกก่อนไหมอันแรกกูก่อน
คลิปนี้ฮ่าฮ่าไป นะ
ได้นะครับ
โกงไงมึงไงเหี้ยบางกูสัตว์เป็นบางขายถั่วไงเหี้ย คนอย่างมึงอะไม่ได้ขายอะไรหรอกขายถั่ว
ใช่
มึงบ้าไงด่าตัวเอง ไม่ทำไมมันนานเลยวะจะเริ่มเกมแล้วครับผม
มันมีทางขึ้นแบบง่ายๆไม่ยอมขึ้น
รู้แล้ว วอตอะไรมึงไปกันส้นตีนไหม
มาต่อเลยนะครับ
เกมจะเริ่มแล้วนะ
อ้าวไม่อย่างนี้เฉยเลยรู้ไหมครับอีกแล้ว
ก็หลุดไหมครับนะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะผม ก็เดี๋ยวลิงก์ครับเซิร์ฟเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ลิงก์เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ไปเพื่อนๆดูด้วยนะครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ